พระชายาแตงอ่อน ทรงมีฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าหญิง ย่อมไม่ประพฤติการบัดสีคบชู้จระเข้ตัวนั้น เป็นพระเชษฐาของพระนาง
ข้านี่ช่างโง่เขลานะ ที่เชื่อคำยุยงของสุนิดา แล้วมีลูกเป็นจระเข้
จะเป็นพระโอรส หรือพระธิดาพระเจ้าค่ะ
ข้าขอบใจนะ แต่คงจะไม่ใช่เรื่องที่ เจ้าจะให้ข้าปกปิดความผิดของเจ้า
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
แม้แต่เด็กทารกไร้เดียงสา เจ้าก็ยังฆ่าได้ ทูลความจริงกับเจ้าพี่เถอะนะ ว่าลูกของแตงอ่อนเป็นพระกุมารไม่ใช่จระเข้ งั้นข้าก็จะกราบทูลความจริงกับเจ้าพี่ไพรงาม
จันดวง ข้าเกรงว่าจะไม่ทันซะแล้วล่ะ ข้าวางยาผิดเจ้า
สุนิดา
เจ้าเจ้าพี่
นางถูกวางยาพิษพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
หม่อมฉัน เป็นคนนำพระกุมาร ไปทิ้งในสระที่มีจระเข้อยู่เพคะ
เจ้ามันช่างโหดเหี้ยมอำมหิตนัก นำนางไปตัดหัว ส่วนเจ้า เพื่อให้สมกับเวรกรรม ให้นำนางไปแห่ประจาน ใส่ลูกกรง ก่อนนำไปตัดหัว ส่วนพวกเจ้าให้ส่งกลับบ้านเมืองไปให้หมด แล้วอย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
เจ้าพี่ช่วยหม่อมฉันด้วยไหมคะ
เจ้าจะได้รู้ ว่ามนุษย์รักชีวิตตัวเองยังไง
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะ
ไม่ต้องคร่ำครวญอะไร
ไปค่ะ
เจ้าหญิง แตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริพองพัน ทั่วสรรพา